แต่บ่ต้องอะไร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับเดือนสกาวนะคะ วันนี้ก็จะมาตามเลขแม่เพชรนะ แม่เพชรสาวน้อยร้อยล้านเพิ่นพุ่นแล้วเพิ่นนะคะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าอัน
เฮ้ย สาวน้อย
50
ของเขาเดี๋ยวอย่าเว้าโฆษณา
เอา มันคนละคนเด้
แม่เพชรร้อยล้าน
เออ แม่เพชรร้อยล้าน
เพชรพันล้าน
มากับเจ๊แดง มันจะเฮ็ดอีหยังมันเฮ็ด โอ้ย จะไปไสเกาะ จะไปไสเกาะ
นึกว่าถ่ายหน้าเจ้าของมาถ่ายออกหน้า
เฮ้ย ก็ได้หน้าคนงามเขาเลยเนาะ
โอ้ย เขาก็เจ็ดอยู่แจ๊กี่หูกี่ดังกี่
เพิ่นสิไปเอางบประมาณมาตัวมื้อนี้
บ่ เสียงบประมาณมาลงทุน
มาแบ่งเลยเด้อ มาแบ่ง
บ่ในงามบ่สั่น กล้องเฮา บัดกล้องมาถ่ายเฮาบ่สั่น ขี้หายบ่สั่น
ของฉันก็สวยค่ะ
โอ้ย มาถ่ายเฮาบ่สั่น เฮ็ดเลือดอยู่ เฮาบ่งาม
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาตามหวยแม่เพชรนำกัน
นั่น
แม่เพชรพันล้าน สวัสดีค่ะ
เออ
โอ้ย ว่าหลายแฮงบ่มี
โอ้ย
ไม่พันหลายล้านอยู่เด้
มาเป็นกำลังใจให้กัน
หลายล้านอยู่เด้
ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนี้ซื้อเลขกันนะ ตอนเลขหุ้น
ซื้อเลขหุ้น
หุ้นถืกคู่มื้อคันซื้อ แต่ว่ามีเวลาซื้อ
ข่อยมีเวลา ข่อยบ่มีเวลา ข่อยก็ซื้อ
ไปซื้อหวยลาวแล้วลุกขึ้นหมด
โอ้ย หวยลาวข่อยบ่
ไปวิ่ง 0 กับ 1 กับพฤหัส โอ้ย ตายอีก
อ๋อ เป็นในงวดที่แล้ว
นั่นเด้ ข่อยเฮ็ดไว้ เฮาก็เฮ็ดแล้วเดียวนี่
เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้เลย
น้อยๆ 444
ห่วย
สี่อย่างเดียว
จบ
เอางวดก่อนมาเบิ่งน่ะ
เอ้า
บ่ว่าเอานี่ละ
งวดก่อนนี่ เอางวดก่อน เอาก็สิให้เจ้าเบิ่งนี่ กดไลค์ไปเขา
นี่ค่ะท่านผู้ชม หวยอีหยัง
สกาวเด้
อีหยังคือ 444 เดี๋ยวนี้
โอ้ย มันสิมักสี่บ่ มัน
เว้ย มันก็เราไปนำแท้ แต่ว่า
เพราะว่าพ่อข่อยเฮ็ดตามสูตรเนาะ
เป็นแต่หิ้วกระเป๋าไปนำแท้
เป็น <laughs> กันว่านั่นติ
เคยบอกจังเทื่อแล้วครั้งแรกนี่
อย่าไปหาเว้าได้เจ๊แดงคนงาม
อ๋อ ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเราเก่งได้ 444 เนี่ยจักสิว่างได้ซั่น
ป๊าด
ข่อยก็บ่รู้ เพราะว่าข่อยบ่เฮ็ด ข่อยบ่ได้เฮ็ดเลขไปทั่วทีป แต่คือมันออกจังใดข่อยก็เฮ็ดจังซั่น
แม่เพชรเป็นคนดวงเลยปากดวง
ควรคันบ่ อันตรายนี่นี่ อันตรายนี่นี่แม่เพชร
เดี๋ยวอันตรายอยู่
อันตรายเด้อ 444
เออ
เดี๋ยวสิหันหน้ามาหาข่อย
เจ้าบ่มัก
อย่าไปหันหน้าไปหาผัวติ
ข่อยบ่ได้ชอบปานใดเด้อ
เออ เฮ้ย อย่าบอกนำเพิ่น
อย่าเว้า
ผู้เพิ่นบ่มัก
นี่เรานี่ก็โทรมาหาดู ดูเจ้าเฮ็ดแล้วบ่แม่เพชรนี่ ก็ส่งไปเพิ่นนี่
ค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วแม่เพชรเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเนาะ
เออ ก็ส่งไปเพิ่นนั่น
05
เอางวดบางหันนี่ งวดบางหันก็ส่งไปแล้ว ข่อยเอาแขนๆ นี่ข่อยเฮ็ดจบเดียวนี่ ผู้เจ้าผู้โชคดีเนี่ย เอาหน่อยๆ ผู้เจ้าเลยนี่
665 อ้าว จะคือบ่ใจ 669 นำบัดนี้
ข่อยก็บ่ฮู้จัก
นี่เลข อันนี้
ข่อยรู้ข่อยก็มาสิเป็นอยู่จังซี่
อันนี้คือตัวอย่าง
ข่อยก็
อันนี้สูตรใหม่แม่นบ่นี่แม่เพชร
สูตรนี่ได้ 50 ล่างตัวเดียว
ที่เราไม่ได้มาคอนเฟิร์มเนาะ
ไม่ใช่ แม่นมาข่อยก็บ่ฮู้จัก เพราะว่า
งวดนี้วะ
ไม่ใช่ แม่นมาข่อยก็บ่ทันฮู้จักเฮ็ด เพราะว่าถ้าเลขออกจังใดข่อยเฮ็ดจังซั่นจ้ะ
จังสิเฮ็ดได้
พอเลขออกปั๊บ โอ้ย มันออกสูตรนี่บาด แต่ว่านี่ตัวนี้ข่อยเฮ็ดไปก่อนนั่น 605 มันเลยมาออกล่าง
ค่ะ
บาดนี้ข่อยสิเอาเลขล่างเฮ็ดได้ เลขล่าง 75 เฮ็ดได้ 50 นี่เลขล่าง 50 ข่อยเฮ็ดได้ 00
อ๋อ
เอากันเฮ็ดได้
เอาบนบวก
เอาไปลงล่างบัดนี้
มันเป็นจังซั่น ข่อยก็เฮ็ดได้ 605 ปกติ ข่อยเฮ็ดได้ 773 มันออก 703 บาดนี่ คันมันออกคือเก่ามันจะออก 605 ข่อยเฮ็ดไว้ 6655 น่ะ 65 665 มันจะบ่ออก มันจะออก 605
มันต้องเป็นซั่น
มันต้องออก
ฉันบอกสู่เธอฟังเนาะ
แม่น
เออ คันออกคือเก่าจะไปซื้อตัวอื่น ซื้อ 605 ตัวเดียว ฉันบอก
มือไว้
บอกที่นี่จะสี่หน้ากันเด้อ
มันสิได้ฆ่ากันมันสิได้น้อย
จับมือไว้ได้ฟัง
สิวางได้กะ
ค่ะ
ก็นี่ละ นี่ละข่อยเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ
นี่
ที่จะสี่หลายแต่เนาะ
ป้าเลขอันตรายเด้นี่
สามสูตรใส่กันนี่ สามสูตรได้จังสี่บาท มันก็มาเป็นจังสี่ นี่ล่าง ล่างตัวเดียวคือ 00
เอาฝากไปจับจองลอตเตอรี่รถงวดนี้
เอามาหันสูตรนี่ล่างตัวเดียวอัน 50
ป้าด
บาทตัวกันน่ะคือ 42 คือ
อันนี้งวดก่อนบ่นี่
อันนี้งวดบางหันนี่ 50 5 อัน 50 ก็ 05 ล่าง งวดนี้สองสูตรนี่
งวดนี้
สองสูตร สูตรหนึ่งก็เฮ็ดได้ 00 สูตรหนึ่งก็เฮ็ดได้ 00 กลับไปกลับมามันก็เป็น 00 คือเก่า เอาเลขคือเป็นตาอยากหัวแท้บาด บนนั่นคันออกคือ 669 นั่น ก็ไม่ต้องซื้อตัวอื่นเลย ซื้อ 444 เลขล่าง 00 จบ
โอ้
ง่ายสิตาย
โอ้ ง่ายครับ
ง่ายค่ะ มันออกว่าเจ้าคือเก่งง่ายเนี่ย
เนาะ
คือแม่แดงว่า
ว่ามัน ค่ะ มันออกตรงเป๊ะ มันก็เป๊ะโลดแล้วเนาะ
308 ได้เจ๊แดง เอ้ย ข่อยบ่มักดอก
นั่น นั่นแหละ
ตรงเป๊ะ
อ๋อ เลขแม่เพชรงวดนี้อันตรายค่ะท่านผู้ชม
มันเป็นอย่างนี้ เออ
บน 444 อย่ามาคือไผ ไว้ว่าไผคือ
ข่อยบ่คือไผ
ล่าง 00
เออ
แม่เพชรก็คือแม่เพชรนี่ล่ะ
แต่ว่านี่เอาสูตรนี่ใส่แน่นี่
เด็ด ค่ะ
สูตรนี่ก็ง่ายคือกัน คือมันสิ คือเลขออกกัน เลขออกกันแล้ว นี่กันเด้นี่ มันเข้าบนเข้าล่างอยู่เด้อ
เดี๋ยวสิบ่ไล่ตา
เดี๋ยวข่อยเฮ็ดไว้นี่ ข่อยเฮ็ดสูตรนั่นสูตรนี่ ข่อยพออยู่แล้ว ข่อยถืกเลขกัน 1,000 แล้ว ข่อยพออยู่แล้วมื้อนี้ ถืก โอ้ย ถืกนี่แกอีกนี่มื้อเช้านี่
เบิดมื้อเบิดเว็น
เอาออกมา เอามาเปิดเบิ่ง
มีกล้อง
บ่เปิดอันนั้นก็ได้
เอานี่ไหม
อันนี้นะบ่
ในไลน์กลุ่ม
ข่อยสิ
เขียนหยัง
ข่อยบ่ฮู้จักเลยเนาะ
เจ้าสิเขียนนั่นให้ข่อยบ่
ข่อยสิเขียน
เขียนชัดๆ บ่
บ่ ข่อยสิเขียนสูตรอัน สูตรนี่นี่ สูตรนี่กะ คันเลขบ่ออกท้ายเก้านี่ก็จะบ่เป็นดอก
ค่ะ
ก็จะบ่เป็นดอก มันมาท้ายเก้าก็เลยเฮ็ดตามมัน มันออก
สูตรเอา
เอาสูตรนี่ใส่ มันเป็นบนล่างกันอยู่ในตัวเลย
อ๋อ
เอาใส่เลย
เอาเขียนมา
67 สูตรนี่ 672 เลขล่าง 66 นี่ คือเลขออก 09 นี่นะ ข้อยสิบอกสู่ฟัง อัน 09 เอา 3 บวกนี่ มันได้ 12 นี่
สอง
ข้อยสิเก็งได้ 012 นี่ บาทเอา 3 ลบ มันจะได้ 06 ออกก็ได้กระซัง เลขออกมา 012 เลขล่าง 06 เท่านั้น สูตรน่ะ
ก็สมมุติ
ถ้ามันออกเหมือนเดิม นี่งวดนี้กันออกขึ้นจังซี่ 4400 มันก็บ่ออก มันก็สิออก 672 เลขล่าง 66
บอกไปก็แฮง 220 เขียนงวดนี้มาเดือน
เอา ก็เขียนก็เขียนซะแหม่ เขียนก็เขียนเอาเลย นี่มันมีอีกสูตรหนึ่งอยู่นี่ สูตรตัวเดียวนี่
ว่าเลขแล้ว
เออ
เขียนมาเลยงวดนี้
ข่อยซื้อเลขอัน ซื้อเลขหุ้นแฮงซื้อง่าย
แม่น
ซื้อตัวเดียวแล้วเลย บ่ต้องมาเก็งอีก
โอ้ย มื้อนั้น 75 ทั้งสองรอบ 86 ก็สองรอบ
เออ
โอ้
นี่ในหมู่บ้านนี่ เขาว่าซั่นก็วงไว้นั่น
ก็เสียเงินลาว
งวดบ่เข้าบ่มี งวดบ่เข้าบ่มี เขาบ่ซื้อ เขาก็ซื้อ 200 ซื้อ 200 เมื่อคืน
บ่ยอมแพ้อันดอก
230
มื้อหน้าเอาอีก
โอ้ย ประหัดเราถือประจำเนาะ
โอ้ย ประหัดก็เสียเงินลาวเมื่อคืนนี่หลายหมื่น
ถูกไหม เขียนอย่างนี้ถูกไหม
เอาแต่เอาน้ำ
ดูง่ายๆ
ฟัง 42 ตัวหนึ่งล่าง 42 เออ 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 นั่นแหละ นี่แหละ
โอเค
โอเค นี่เท่านี้ละพอจบง่าย
ต้องไปหลายตัว
ต้องฟังเพิ่นเว้าหลายมันสับสน
แม่นอยู่
นั่นล่ะ ถ้าสมมติเนาะ ถ้ามันออก 44 สิก็แล้วบาดเกิดมันออกจังซี่ อู้ย สูตรนี่มันสิ
เอาสิได้หวยลาวนำบ่มื้อนี้ หวยลาวมานำ
หวยลาว ลาวมันออกตัวใดเราก็ฮอดบ่ฮู้จัก หวยลาว
อ๋อ หวยใหญ่นี่ละ
หวยใหญ่นี่ละ
ไปเทียนละอย่าง
9749
อ๋อ อ๋อ
เอาครับท่านผู้ชมแคป
749 ติ
เออ เอาเฮ็ดดูเจ้า
แคป หน้าจอไว้นะคะนะ บน 444 444 ล่าง 42 กับ 00 กันไว้ 672
ถ้าว่าคือว่า 75 นั่น 00 ก็จะซื้ออัน 42
ค่ะ
เสียแต่ละสองตัว สูตร 16 กับสูตรวันที่ 1 แค่นั้น
ค่ะ สามตัวบน 444 440 400
เลข
ป้าเลขอันตรายอีหลีเวงเพชรงวดนี้
เลขอีหยังก่อ อันเลขล่างมันออกตัวใดก่อ
ไผก็เบิ่งจะย่านเลยเหรอ
เลขอีหยังก่อ
จะมือเห็นจะมือย่าน
749 ติ
ค่ะ
จ้ะ 749 มาถามลาวนำเพิ่นอีก
เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ
มันออกคือเก่าเด้ มันบ่ออกคือกันแล้ว
ให้เอฟซีเราร่ำรวยๆ กับแม่เพชรอีกเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตัวกันเพิ่นก็คันว่าเฮามาข้างบน เฮาก็มาเอาใส่ตัวกันก็ได้
เลขฝันแม่เดือนงวดที่แล้วตัวนี้
ฝัน 400
400
ค่ะ
เจ้าฝัน
อันนั้นเป็นเลขกับเปิดซื่อๆ ดอก เปิดลองเบิ่งวิชาเบิ่ง แต่มันหันบ่แม่น มันบ่ได้แบบนั้น เอาแคปหน้าจอไว้สำหรับคลิปนี้ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยไว้นำกันกับแม่เพชรอีกเนาะค่ะ
เอาสายฟ้าเว้าแม่
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าเว้า